ไปเร็วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันอะไร
ไม่ทันแล้วเร็ว
อะไรเรา
ไปแล้วมันไม่ทัน
อ๋อเฮ้ยเรามีเวลาเว้ยต้องหวัดดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ น้ำหวานค่ะ
แบมแบมค่ะ
ค่ะ แบมเมื่อกี้คือรีบอะไรคะ
ก็วันนี้มันมีคอนเสิร์ตไง
ฮะ
อำลาครูฝึกสอนน่ะ
อ๋อพี่นิสิต
เออเขาจะไม่อยู่แล้ววันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไปกันไหม
แล้วเร็ว
ไปไม่อะไม่เอาไม่ไม่ไม่ไปไม่เอาสนามเปียกเฮ้ยแบมรอด้วย
หวานหยุดรออะไรเนี่ย
The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You could be my new thing.
ถึงแล้วเหรอ
เออถึงแล้ว
เหนื่อยไหม
ไม่น่าถาม
บอกแล้วให้รีบๆมาเห็นป้าต้องมาวิ่งแบบเนี้ยรออะไรรออะไรไปเลยไหม
เออไป แบมไปไหน
ผิดทาง
กลับมาหา คนที่รักเธอได้ไหม คนที่ไม่เคยเปลี่ยนใจ อย่างฉัน
ฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักเธอเบาให้ใจฉันและเธอ มันพาด้วยยินดีที่มีเรา คิดถึงกันเสมอตลอด กลับมาเธอ รู้สึกว่ายัง ปล่อยให้เธอใจตลอดไป